สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ชัดทุกประเด็นนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ว่าเราจะมาคุยกันเรื่องราวของเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งก็เพิ่งเกิดขึ้นแถบประเทศเพื่อนบ้านเราไม่นานมานี้นะครับ ซึ่งจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นที่เมียนมาขนาด หกจุดแปด นะครับ ซึ่งก็มีผลกระทบทำให้เกิดเหตุ พังเสียหายต่อสิ่งที่เป็นโบราณสถานที่สำคัญของเมียนมาไปหลายแห่งเหมือนกันนะครับ ในกรุงเทพมหานครเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน แล้วก็คนที่อยู่แถวๆจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ลามมาจนถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครคนที่อยู่ตึกสูงๆก็มีอาการของโคมไฟสั่นไหวและบางคนก็รู้สึกรับรู้ถึงอาการปวดหัวเป็นผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่เมียนมาเหมือนกันนะครับคำถามตามมานะครับว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับของประเทศไทยของกรุงเทพมหานครจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมียนมาวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกับผู้อำนวยการ นะครับส่วนวิจัยรอยเลื่อนมีพลังงานสำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมและธรณีพิบัติภัยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเราจะไปคุยเราจะไปหาคำตอบกันว่า ผลกระทบมีเกิดขึ้นอย่างไรบ้างแล้วที่สำคัญก็คือประเทศไทยเองจะต้องระวังอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาก็อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยนี่เองเป็นติดต่อกันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสายพร้อมแล้วคงจะได้พูดคุยกันนะครับกับผอ.ส่วนวิจัยรอยเลื่อนมีพลังงานสำนักธรณีวิทยานะครับซึ่งท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผอ.สุวิทย์โคสุวรรณครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ผอ.ครับจากเหตุแผ่นดินไหวที่เมียนมาขนาด หกจุดแปด นะครับ ถือว่าเป็น
ครับ
ระดับที่ค่อนข้างรุนแรงไหมครับ
ใช่ครับ ขนาด หกจุดแปด เราถือว่าเป็นไหวที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับสำหรับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในย่านประเทศ
ครับ
ไทยและใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับ
ครับเหตุเกิดแบบนี้ หกจุดแปด ที่เมียนมาประเทศไทยสิ่งที่ต้องระวังหรือว่าความเป็นห่วงตอนนี้คือมีอะไรบ้างครับมันจะมีโอกาสได้ไหมที่จะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในประเทศไทยรุนแรงขนาดนี้ครับ
เอ่อ เอ่อตัวเราต้องเราต้องแยกประเด็นกันนิดนึงว่าไอ้แผ่นดินไหวที่
ครับ
หกจุดแปด ที่ที่ของเมียนมาเองเท่านี้นะครับ
ครับ
เอ่อเป็นแผ่นดินไหวซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วค่อนข้างจะใหญ่เนี่ยมันมีแรงสั่นสะเทือนของเขาเนี่ยตัวแรงสั่นสะเทือนเฉยๆเนี่ยมาถึงประเทศไทยเรานะครับใน
ครับ
ในภาคเหนือบางส่วนแล้วก็กรุงเทพมหานครเฉพาะที่เป็นอาคารสูงเท่านั้นเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะมันค่อนข้างจะห่างไกล นะครับ
ครับ
แรงสั่นสะเทือนนี้มาได้ก็ ก็ตัว ตัวอาคารบ้านเรือนสูงๆเท่านั้นที่รู้สึกได้เท่านั้นเองสั่นไหวเท่านั้นเองแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะมากระตุ้นให้รอยเลื่อนมีพลังในประเทศไทยของเราเกิดการขยับตัวและเกิดเป็นแผ่นดินไหวที่มีศูนย์กลางในประเทศไทยเราได้นะครับอันนี้อันนี้ค่อนข้างจะจะตามหลักวิชาการแล้วเราเรามั่นใจว่าเที่ยวนี้ไม่กระตุ้นให้รอยเลื่อนในประเทศไทยเราขยับนะครับ
อ๋อ ครับ คือรอยเลื่อนที่เขาแผ่นดินไหวที่เมียนมากับไทยนี่คือไม่ตรงกันไม่สัมพันธ์กันใช่ไหมครับ
คนละเส้นกันนะคนคนละรอยคนละแนวรอยเลื่อนนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยแรงสั่นสะเทือนของเขาเนี่ยมันไม่แรงพอ
ครับ อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองมันเราอยู่ไกลเกิน
ครับ
ไกลเกินที่ที่แรงสั่นสะเทือนจะมาถึงที่กระตุ้นให้รอยเลื่อนเราเกิดการขยับได้
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คำถามก็ก็คำถามว่าเอาแล้วทำไมคนที่อยู่กรุงเทพมหานครรู้สึกได้ล่ะ
ครับ
อันนี้มันคนละประเด็นกันนะครับอันนี้ประเด็นของกรุงเทพมหานครที่รู้สึกกันได้นี่ก็คือเนื่องมาจากว่า กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยตั้งอยู่บนชั้นดินอ่อนมันสามารถขยายคลื่นแผ่นไหวขึ้นมาได้อันที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่าเวลาเกิดแผ่นไหวขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งคลื่นแผ่นไหวออกมาหลายความถี่ทั้งความถี่สูงความถี่ต่ำตัวความถี่ต่ำเนี่ยที่วิ่งมาถึงถึงกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
คาบของการสั่นเขาเนี่ยมันจะสั่นสั่นพ้องหรือแมทกันพอดีกับความสูงของตึก ที่ตึกสูงในกรุงเทพมหานครเช่นยี่สิบสามสิบชั้นเนี่ยมันจะมีการโยกไหว
อืม ครับ
รอบของการโยกไหวแบบช้าๆอยู่แล้วมันสั่นพ้องกันทำให้ตัวอาคารเนี่ยเกิดการสั่นมากขึ้นทำให้รู้สึกได้นะครับเพราะฉะนั้นอาคารเตี้ยๆจะไม่รู้สึกเลย
ครับ อ๋อ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันว่าแผ่นดินไหวแล้วก็ไหวต่อเนื่องกันมาในประเทศไทยไม่ใช่แบบนั้นเลย
ครับผม ไม่ไม่ไม่ใช่ครับมันมันต้องมันจะประเด็นอยู่ของเราอยู่ห่างไกลมากรอยเลื่อนตัวใกล้ที่สุดของของประเทศไทยเรานะฮะคือรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอน
คน ครับ ครับ ครับ
ห่างจากจุดศูนย์กลางของวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยสี่ร้อยกิโลนี่ไกลมากนะครับ
อ๋อครับ
อ่าฮะไม่สักนะครับ ตัวตัวตัวที่จะกระตุ้นได้นะฮะตัวรอยเลื่อนที่กระตุ้นได้คือรอยเลื่อนสกายซึ่งอยู่ในพม่าเองซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์กลางประมาณร้อยนิดๆนะฮะอันนี้โอกาสมีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะกระตุ้นให้รอยเลื่อนในพม่าเขาขยับได้อีกตัวอื่นต่อไปแต่ของไทยนี่ไม่มีนะฮะ
ห่างครับผม ครับ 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 หมายความว่า เกิดแผ่นดินไหวที่เมียนมาในลักษณะ หกจุดแปด แล้วก็อาจจะมีโอกาสไปกระตุ้นรอยเลื่อนที่อยู่ในประเทศเมียนมาเพิ่มเติม
มีสิทธิ์โอกาสมีโอกาสแต่ของเราไม่มีครับผม
ครับ ของเราไม่มี มันจะมีรอยเลื่อนไหนที่ไปเชื่อมต่อกับเมียนมาบ้างไหมครับผอครับ
เออจริงๆของเราไม่ของของเราไม่ได้เชื่อมต่อของของของในเมียนมาเลยนะฮะแต่ว่ามันก็ก็ก็มีช่องว่างมีเขาเรียกอะไรมันไม่เชื่อมกันเป็นเส้นเดียวกันอันนี้ดีกว่าแต่ว่าเขา
อ๋อ ครับ
เราก็มีเหมือนกับเอ่อมันมีรอยเลื่อนที่ยื่นคือคือของเราเป็นรอยเลื่อนที่บนแผ่นดินที่ค่อนข้างจะไม่ใหญ่
ครับ
ไม่ใหญ่เท่าของของเมียนมาเขาเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้เชื่อมต่อกัน
ครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่ประชาชนทั่วไปจะเข้าใจก็คือเกิดแผ่นดินไหวที่เมียนมา แล้วอาจจะมีผลกระทบกับประเทศไทยตรงนี้มันค่อนข้างเป็นไปไม่ได้เลย
ครับผมที่จะของเราจะที่ทำให้เกิดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะค่อนข้างจะเป็นไปค่อนข้างจะยากมาก
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วความกังวลว่าจะเกิดผลกระทบก็ตรงนี้ก็ตัดทิ้งไป
ได้ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดของพม่าเองหรือเมียนมาเขาเองเกิดเป็นไหวอีกครั้งหนึ่งที่ใหญ่อาจจะใหญ่กว่า หกจุดแปด หรือ เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยนะฮะในรอยเลื่อนที่ที่อยู่ใกล้กับเราเออเนี้ยโอเคบ้านเราจากความคนคนในประเทศไทยเราทางภาคเหนือเองก็อาจจะรู้สึกถึงความรุนแรงมากขึ้นกว่าของของเหตุการณ์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่คือ
อืม ครับ อืม
หกจุดแปด
ครับ ถ้าถ้าถามต่อไปผอมองว่าเมียนมาจะมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวใหญ่กว่า หกจุดแปด ไหมครับณตอน
โอ้ได้ครับเป็นเรื่องในในเมียนมาเขาเขามีแผ่นไหวเกิดขึ้นในอดีตนะฮะหลายร้อยปีหรือว่าหลายสิบปีมาเนี่ยเขาเกิดใหญ่กว่านี้มามามีมานานแล้วฮะเขาเป็นเป็นเรื่องปกติของในพื้นที่เขานะครับไม่ว่าจะเจ็ดจุดศูนย์
ครับ อ๋อ
เจ็ดจุดหก หรือระดับแปดเขาก็เกิดมาแล้วนะฮะ
ครับ อืม
ในในประเทศเมียนมาเขานะครับถ้าเราดูย้อนหลังในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเราเองเนี่ยสมัยกรุงรัชกาลที่สามของเรานี่ก็เคยมีแผ่นดินไหวใหญ่ในในในเมียนมาแล้วแรงสั่นสะเทือนนี้มาถึงกรุงเทพมหานครเราก็เคยมีมาแล้วฮะตั้งแต่อดีตมาแล้วหลายหลายร้อยปีมาแล้วก็มีครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็โอกาสเกิดขึ้นมันก็มี ถ้ามันสูงกว่า
ถูกต้องครับ
หกจุดแปด ก็อาจจะมีผลกระทบแถวๆภาคเหนือของเรา
ใช่ครับทางภาคเหนือกับภาคตะวันตกของประเทศไทยก็จะรับผลกระทบแบบแบบเยอะกว่าของวันที่ยี่สิบสี่ถ้าเขาใหญ่กว่านะฮะต้องอยู่ที่ขนาดด้วย
ครับ อืม ครับ ครับ
ครับผม
ประเทศไทยเองมีความเสี่ยงไหมครับ คือตัดตัดทิ้งกันเลยนะครับ เมียนมาไม่ได้ผลกระทบต่อกัน
ไม่เกี่ยวละ
แต่หมายว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุแผ่นดินไหวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ในประเทศไทยเราต้องเรียนว่าเรามีรอยเลื่อนมีพลังกระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งภาคเหนือภาคใต้
ครับ ครับ
ถามว่ามีโอกาสเป็นศูนย์กลางเกิดเป็นไว้ได้ไหมได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วถ้าจำได้ที่เชียงราย
อืม ครับ
ที่อำเภอแม่ลาวนะครับวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเรามีศูนย์กลางแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในประเทศไทยคือ หกจุดสาม
ครับ
นะฮะเกิดขึ้นที่แม่ลาวศูนย์กลางในประเทศไทยเลยก็เกิดขึ้นในรอยเลื่อนในประเทศไทยของเรา
ครับ
ซึ่งของเรานี้ความสามารถของการเกิดเป็นแหล่งแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ของเราเนี่ยน้อยกว่าของของในเมียนมาเขา
อืม เพราะอะไรครับผอครับสาเหตุที่
นะฮะ เอ่อ ก็เปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้กับในเมียนมาเขาเหมือนเหมือนต้นไม้ต้นใหญ่
ครับ ครับ
ลำต้นเลยของเราเป็นกิ่งสาขา
อ๋อ เป็นกิ่งสาขา
มันมันเหมือนเขาเปรียบเทียบว่าของเราเป็นกิ่งเล็กๆกว่าคือรอยเลื่อนเราเราเล็กกว่ารอยเลื่อนในในในของเมียนมาเขาเพราะฉะนั้นรอยเลื่อนอันไหนที่ใหญ่ๆที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยถ้าใหญ่ๆนะฮะยาวๆใหญ่ๆเนี่ยเขาเขาสามารถก่อให้เกิดไฟขนาดใหญ่ได้
ครับ ครับ
หกจุดแปด
อืม
เจ็ดจุดศูนย์ หรือ เจ็ดจุดห้า หรือ แปด ก็ได้
ครับครับ
แต่ของเราเนี่ยมันเป็นรอยเลื่อนที่เล็กกว่านะครับมีความเป็นได้ก็อยู่ที่เต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดอย่าง หกจุดสาม เมื่อสองปีที่แล้วก็เกิดแล้วนะฮะ
ครับ
เรามีก็เกิด หกจุดห้า ได้ไหมก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ว่า
อืม
เราไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไม่มีใครทราบเลยนะฮะ
ครับ ครับ ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ว่า เอ่อ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็มี ความรุนแรงนั้นก็ไม่น่าจะเกินเจ็ดถูกไหมครับประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ครับเราเชื่อเชื่อเชื่อตามทฤษฎีที่ข้อมูลที่เรามีนะครับ
ครับก็คือมันเป็นกิ่งก้านสาขาถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านเรา
ครับผมฮะประมาณนั้น
ครับ ผอครับถ้าเกิดว่าในประเทศเพื่อนบ้านของเรามีการเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงรุนแรงถ้าไม่นับที่เมียนมามันมีจุดไหนรอบๆเพื่อนบ้านเราที่มันเป็นกิ่งก้านสาขามาต่อกับประเทศไทยบ้างไหมครับในรอยเลื่อนครับ
ครับ เอ่อของเราเองนี่มันมีทางภาคเหนือของประเทศไทยนะฮะก็เอ่อจะมีต่อเนื่องมาจากทางทางฝั่ง
ครับ
เอ่อทางเวียดนามยาวเข้ามาในในในลาวนะฮะแล้วก็เข้ายาวเข้ามาในประเทศไทยก็มีส่วนหนึ่งที่ของประเทศไทยก็คือคือเป็นรอยเลื่อนที่เราเรียกรอยเลื่อนชื่อรอยเลื่อนเดียนเบียนฟูชื่อออกออกเวียดนามหน่อยนะฮะมัน
ครับ ครับ ครับผมครับ
มันมาจากเวียดนามแล้วก็เข้าไปในสปปลาวแล้วเข้ามาในประเทศไทยเราก็โผล่ของประเทศไทยเราแถวอุตรดิตถ์นะครับซึ่งซึ่งประเทศไทยเราก็เรียกว่าเป็นรอยเลื่อนอุตรดิตถ์แต่ว่าก็คือรอยเลื่อนเดียวกันกับรอยเลื่อนเบียนเบียนฟู
อืม ครับ อ่า
ของของเวียดนามอันนี้ต่อเนื่องเข้ามาของไทยเราครับผม
ของ ของเวียดนาม ครับ
ครับผม
ก็คือมีจุดนี้จุดเดียวที่น่าจะเป็นจุดที่ถ้ามีผลกระทบทางเวียดนาม
เอ่อก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือแถวแถวรอยเลื่อนแม่จันของเรานะที่ยาวเข้าไปในในของสปปลาวนะอันนี้มันเป็นเป็นเส้นยาวพอสมควร
ครับ ครับ
นะครับก็มีสองสองจุดที่ต่อจากเพื่อนบ้านเข้ามาหาบ้านเราตรงๆนะฮะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในสองประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะมีจุดนี้ที่เป็นจุดที่จะมีผลกระทบแต่อาจจะไม่มาก
ใช่ครับน่าน่าน่าจะอ่าเรื่องที่
นะครับ ครับ
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับผม
ครับก็คือตอนนี้ให้สรุปภาพรวมก็คือสบายใจได้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่เมียนมาถูกต้องไหมครับท่านผอ
ณวันณเวลานี้นะฮะเพียงแต่ว่าเราเราก็กังวลอยู่หน่อยหนึ่งตรงที่ของเหตุการณ์ของเมียนมาที่
ครับ
หกจุดแปด ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจนถึงวันเนี้ย
อืม ครับ
ก็เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาแล้วเนี่ยแต่ว่าปรากฏว่ามันมันยังไม่มี after shock เลย
ครับอ๋อ
นะฮะ
มันเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณอันตรายยังไงครับคือไม่มี
โดยหลักการ
after shock ตามมาหลังจาก
ก็ ไม่มีมันเราก็ไม่ทราบว่ามันจะมี
หกจุดแปด
มันมีโอกาสหรือว่าอาจจะเพียงน้อยนิดนะฮะแต่ว่าเราเราก็กังวลดูกันอยู่ว่าโดยปกติแล้ว หกจุดแปด เนี่ยมันต้องมี after shock ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เจออาจจะต้องเจอหลายลูกแล้วล่ะ ห้าจุดห้า หรือหกจุดศูนย์
ครับ
หรือ สี่จุดห้า
ครับ
ประมาณเนี้ยเราเจอบ่อยๆในเหตุการณ์หลายๆที่แต่ที่นี้มันยังเงียบกริบเลยแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะจะมีจะมีตัวที่อาจจะใกล้เคียง
ครับ
หกจุดแปด เกิดขึ้นที่เดิมหรือเปล่าหรืออาจจะ เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันจะแรงจะแรงมากกว่า หกจุดแปด วันก่อนเพราะนั้นในกรุงเทพมหานครหรือตึกสูงถ้าเกิดที่เดิมนะเรากังวลที่เกิดที่เดิมเนี่ยนะครับว่า
อ๋อ ครับ
อาจจะรุนแรงแล้วอาจจะลงรู้สึกได้ได้ได้รับ ความรู้สึกที่รุนแรงขึ้นแต่เชื่อว่ามันไม่น่าถึงขั้นความเสียหายในประเทศไทยแต่คนจะรู้สึกได้มากขึ้นอาจจะตื่นตระหนกกันมากขึ้นเท่านั้นเองครับ
ครับอ๋อผลกระทบก็อาจจะแค่ตื่นตระหนกกันมากขึ้นแต่ว่ามันก็คือในเวียดนามนี่คือมีมีข้อระวังหลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มี after shock ซึ่งมันน่าจะเกิด อีกครั้งหนึ่งใหญ่ อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ก็ก็มันอาจจะไม่เกิดก็ได้อาจจะยาวนานไปเป็นปีก็ได้ถึงจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะ
อ๋อถือถือว่าเป็นปกติไหมครับผอแบบนี้
คือถ้าคือถ้า มันไม่ปกติ
ไม่ปกติ
<laughs> โดยปกติเออปกติมันเวลามีหกจุดเป็นไว้ขนาด หกจุดแปด ในเมียนมาอย่างเงี้ยมันมันควรจะมี
ครับ
aftershock ตามมาแล้ว
อืม
เป็นพวนลูกกระพวนเพราะว่าเป็นเรื่องปกติอันนี้มันไม่มีมาก็เลยต้องต้องเฝ้าดูกันดูกันแบบ
ครับ มี มีเหตุการณ์หรือว่าทฤษฎีที่เกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนไหมครับเรื่องของการที่เอ่อเกิดขนาดนี้แล้วก็ปรากฏว่ามีไม่มี
เยอะหน่อย
after shock อะไรตามมาเลย
มันมันเคยมีนะฮะแต่พอเกิดอีกทีหนึ่งก็ก็ใกล้เคียงของเดิมอาจจะ
ครับ
หกจุดห้าหกจุดหก
อ๋อ
หรือเจ็ดจุดศูนย์
ครับ ครับ
หรือเจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยมันมีมันมีเคยมีในหลายๆพื้นที่ในโลกเราก็พอมีอยู่แต่ว่า
ครับ
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราไม่ทราบนะฮะแต่ว่าเพียงแต่หวังว่ามันมันไม่น่าเกิดซ้ำอีก <laughs> มองในแง่ดีไว้ก่อน
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นคนไทยสบายใจได้นะครับผอ ตอนนี้
ก็เชื่อไงนะครับว่าว่าเราไม่มีความคือคือถึงเกิดเนี่ยเราก็ไม่ได้บ้านเรือนเราไม่เสียหายผู้คนเราคงคงไม่บาดเจ็บนะฮะเพราะว่ามันแค่รู้สึกว่ามันไกล
ครับ อืม ครับ
อย่างนั้นคือมันไกลจากกรุงเทพมหานครตั้งเก้าร้อยกิโลนะ
อืม
ไกลมากนะ
ครับเก้าร้อยกิโลถือว่าไกลมาก
เพราะฉะนั้นเออแต่เพียงแต่เราอาจจะตื่นเต้นได้ได้ได้อาจจะ
อ่าคือไม่เคยพบอาจจะไม่เคยพบนานๆที
ออกจาก ใช่ใช่ใช่รู้สึกสั่นไหวเผลอๆอ่ารถบรรทุกวิ่งผ่านอาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำ
<laughs> ครับ อ๋อ
<laughs> เวลายืนอยู่ข้างถนนนะนะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นผลกระทบอาจจะผลกระทบที่เมียนมาเนี่ยไม่มีแน่นอนแล้วก็อาจจะมีเบาๆแต่ว่าในกรุงเทพมหานครหรือว่าในประเทศไทยเองจุดความเสี่ยงก็คือมันมีไม่มากที่จะเกิดขึ้นรุนแรงขนาดนั้น
ตื่นตระหนกกันอาจจะ ครับผม ใช่ครับอันนี้อันนี้มั่นใจได้ครับ
ครับ ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับผอ.ที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของรอยเลื่อนแล้วก็เหตุการณ์แผ่นดินไหวขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผอ.ส่วนวินิจฉัยวิจัยนะครับรอยเลื่อนมีพลังสำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมและธรณีพิบัติภัยนะครับคุณสุวิทย์โคสุวรรณนะครับพักสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปพูดคุยกันเรื่องราวของผลกระทบในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเรื่องตึกรามบ้านช่องจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับการเตรียมความพร้อมตอนนี้ยังไงบ้างนะครับพักสักครู่ครับ